สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตอนเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ เมื่อกี้ถ่ายวิดีโอไปแล้วมันหายอ่ะ <laughs> คุยจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หมิวจะมาแจ้งนะคะ ตอนนี้หมิวได้ทะเบียนบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ได้เลขทะเบียนบ้านเนาะ เลขบ้านนะคะ เลขที่บ้านนะคะ ก็เมื่อกี้อัดวิดีโอจน10 นาทีแล้วอ่ะ มันหายไปไหนก็ไม่รู้ หายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ ต้องมาอัดใหม่นะเนี่ย ก็มีเพื่อนๆถามมาเยอะมากเลยนะคะว่า ทำทะเบียนบ้านเอกสารเอาอะไรบ้างนะคะ ยุ่งยากไหม แล้วใครเขียนแพลนบ้านให้นะคะ ก็อันดับแรกเลยนะคะ ก็ไปหาผู้ใหญ่บ้านนะคะหมิวนะคะ ให้แม่จัดการให้นะ แกก็ไปถามว่าเอกสารต้องทำอะไรบ้างนะคะ ผู้ใหญ่บ้านก็จะจัดการให้นะ ก็จะมีใบเขาก็จะมีเขียนว่า ผู้แจ้งเขาก็จะเซ็นนู่นนี่นั่นให้นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ไปอบตไปแจ้งอบต ไปที่อบตอบตก็จะมา ตรวจบ้าน เหมือนตรวจว่าเรามีบ้านจริงไหม ห้องน้ำห้องนงห้องน้ำ พื้นที่กี่ตารางเมตรอะไรเงี้ยเขาก็จะมาถามนะคะ ส่วนแพลนบ้านที่จริงอะตอนที่เราทำบ้านอะทางช่างนะคะ ทางบริษัทเขาถามว่า จะทำทะเบียนบ้านไหมเขาถาม ตอนนั้นอะใจเราอะเรายังไม่อยากทำ เรายังไม่อยากทำเราบอกว่าใช้ทะเบียนบ้านเดิมนั่นแหละเนาะเป็นชื่อพ่อนะคะ เรายังไม่อยากทำพอทำบ้านเสร็จคิดไปคิดมา ทำดีกว่า <laughs> ทำดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยได้ไปขอนะคะ ก็เลยให้แม่ไปถามผู้ใหญ่บ้านให้ว่าเอาเอกสารอะไรบ้าง เอกสารก็จะเป็น สำเนาบัตรประชาชนของเราทะเบียนบ้านอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไปถ่ายเอกสารให้เรียบร้อยแล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้อง แล้วก็ไปที่อบตเขาก็จะแนะนำเขาก็จะมาตรวจอะไรเงี้ย ตอนที่เขามาตรวจบ้านมาวัดเพลนบ้านนะคะ เสียไป 2,000 บาท ทั้งหมดที่จริงอ่ะ2,300 กว่านะคะ แต่เขาลดให้ เหลือ 2,000 บาทนะคะ ก็เลยได้จ่ายไปณตรงนั้นเลย แล้วเขาก็จะถาม ว่าญาติที่อยู่ พื้นที่เนาะไอ ตรงที่ดินนะคะ มันจะเป็นของหมิวของแม่นะคะ มันจะอยู่ตรงกลาง แล้วฝั่งทางบ้านยายนะคะนั่นเป็นของน้าที่อยู่อเมริกาเนาะ น้องสาวแม่นะคะ ที่อยู่อเมริกานะคะ แล้วก็ฝั่งทางคอกวัวฝั่งโน้นอ่ะ เป็นของน้องชายแม่เขาก็จะถามว่าคนนี้ยินยอมไหมคนนี้ยินยอมไหมอะไรเงี้ยเขาก็ให้เซ็นนะคะ แล้วก็ให้แม่เซ็นว่ายินยอมที่จะให้ทำทะเบียนบ้าน เพราะว่าโฉนดตรงเนี้ย ยังไม่ได้แบ่งให้คือเป็นชื่อยายอยู่นะคะ เป็นของชื่อคนตายอยู่นะคะ เป็นของ ยายเนาะที่ตายไปแล้วยังไม่ได้แบ่งโฉนดอะไรเรียบร้อยนะคะ ก็เลยต้องให้แม่เซ็นยินยอมน้าเซ็นยินยอมอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนน้าที่อยู่อเมริกานะคะ น้องสาวแม่เนาะแกบอกว่าแกยินยอมนะคะ ก็เลยบอกทางอบตไปอ่ะ ทางปลัดอบตนะคะ บอกไปเขายินยอมเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะอะไรเงี้ยเขาก็เขียนชื่อไปนะคะ จดไปเนาะ แล้วก็สำเนาทะเบียนสำเนาที่เขาเซ็นยินยอมนะคะ เอาไปให้ทางอำเภอด้วยนะคะ1ชุด แล้วก็เอกสารที่เอาไปอำเภอก็จะเป็นสำเนาทะเบียนบ้านเรา สมมติถ้าเราไปยื่นเรื่องเองเนาะเป็นของทะเบียนบ้านเรา บัตรประชาชนเราแล้วก็สำเนา โฉนดนะคะ ถ่ายหน้าหลังนะคะมิวนะคะไปถ่ายเอาแต่ด้านหน้านะคะ ผิดนะคะ ต้องถ่ายหน้าหลังนะคะ แล้วก็ สำเนาคนยินยอมก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ แล้วก็ต้องเอาไปให้ทาง อนามัยบ้านเราเซ็นด้วยนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเซ็น เขาก็จะมีใบทางผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละให้มาใบนะคะ ให้เซ็นเนาะไป2รอบนะคะ ไปอำเภอ เพราะว่า ต้องเอาไปให้ทาง อนามัยบ้านเราเซ็นแล้วต้องเอาไปให้ทางสาธารณสุขที่กระสังอะเซ็นด้วย แล้ว ก็ไปที่อำเภอนะคะ ตอนแรกอะตอนที่หมิวไปอำเภอคนเดียว ไปวันแรกเนาะไปกับแม่นั่นแหละ ไปแล้วแม่ไม่ได้เข้าไปด้วยนะ แกนั่งรอเนาะทางพนักงานทางอำเภอเขาบอกว่าเนี่ยต้องเอาไปให้ สาธารณสุขเซ็นด้วย เราก็คิดว่าเป็นอนามัยบ้านเราอะเราก็เลยบอกแม่ว่าเนี่ย ไม่ได้เซ็นต้องเอามาให้อนามัยเซ็นแต่ที่จริงแล้วอ่ะเป็นสาธารณสุขที่กระสัง แม่ถึงก็เลยเขียนใบมอบอำนาจนะคะให้แม่จัดการต่อนะคะ ใบมอบอำนาจก็จะมีพยาน2คนเนาะเราก็เขียนชื่อว่ามอบอำนาจให้คนนี้ไปทำเรื่องแทนนะคะ มาจากอาบแดดนะคะ <laughs> ก็เอกสารไม่ได้มีอะไรมากนะคะเพื่อนๆแล้วโฉนดไอ้ตรงที่เราสร้างบ้านอะยังไม่ได้แบ่งที่กันนะคะ ก็เลยทำรั้วน้าเป็นคนทำแกซื้อของมาแล้วให้น้องชาย ทำรั้ว ให้ บอกว่าทำไมไม่ทำเหมือนด้านหน้า คือที่ยังไม่ได้แบ่งอ่ะถ้าทำแบบนั้นไปอ่ะกลัว โดนทุบโดนอะไรเงี้ยนะคะรอรอบหน้าก่อนมิวว่าจะตอนนี้กำลังให้แม่ไปถามว่าถ้าทำโฉนดตรงที่เราอ่ะ ค่าใช้จ่ายเยอะไหมหรือว่าเอกสารเอาอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะส่วนน้าแกยังไม่อยากทำแกว่า ต้องค่าใช้จ่ายเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าที่แกยาวไปถึงนู่นเนาะแกยังไม่อยากทำนะคะแกบอกว่าให้แม่เราอะทำก่อนอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายจะเยอะขนาดไหนนะคะ จ่ายค่าดำเนินเรื่องอะไรเงี้ย แต่ใจเราอะเราอยากทำแล้ว ให้แม่ใส่ชื่อแม่ก่อน แล้วก็ค่อยเพราะว่าชื่อเป็นชื่อของคนตายอยู่อะไรเงี้ย ให้ใส่ชื่อแกก่อน แต่ต้องให้ทางเขานั่นแหละเซ็นยินยอม ว่ายินยอมให้แบ่งโฉนด จะได้ไม่มีปัญหากันอะไรเงี้ยนะคะ เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟนะคะเพื่อนๆ เราอยากทำตอนที่แม่เรายังมีชีวิตอยู่เราอยากจัดการให้มันเรียบร้อย จะได้ไม่มีปัญหากันที่หลัง ต้องแกบอกว่าต้องไปฟ้องผีฟ้องอะไรเงี้ย ชื่อโฉนดเป็นของยายที่ตายแล้วอะ อยากทำ ที่นาก็ยังไม่ได้แบ่งเป็นชื่อพ่ออยู่ ยังไม่ได้แบ่งอะไรเลย เหมือนเราพอมีกำลังแล้วอะเหมือนเราพอมีเงิน พอที่จะใช้จ่ายได้เราก็อยากทำให้มันเรียบร้อยเนาะ จะได้ไม่มีปัญหา มีกำลังอะ เราก็ไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะขนาดไหน 10,000 20,000ก็โอเคนะไม่ ก็ยังพอไหวอยู่นะคะแต่ถ้าเยอะเกินก็ มีเรื่องจะมาเล่าต่อนะคะตอนที่เรา ทำบุญบ้านแล้วก็งานแต่งนะคะเพื่อนๆก็ได้มี หมดเคราะห์หมดโศกกันแล้วกันนะคะ เราได้เสียเงิน 7,000 บาทจ้า เสียเงินเพราะอะไรเพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่กางเต็นท์ แม่แกใช้ญาติๆกันนี่แหละไป น้องชายมันเล่าบอกแล้วว่าเนี่ยมันต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างแล้วแกมันนอนฝันไม่ดีเนี่ยอะไรเงี้ยว่าจะต้องมีเรื่องเกิดอ่ะเวลามีงานเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเวลามีงานหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะจะต้องมีเรื่องอะไรเงี้ย ให้เราทุกข์ใจอะไรเงี้ยเสียเงินเสียทองนะคะมันก็จริง <laughs> วันนั้นก็มันเป็นวันเสาร์พอดีเนาะ ก็ไปเอาอะไรนะไปเอาเต็นท์พวกกางเต็นท์เอาโต๊ะเอาอะไรมานะคะก็เลย เกิดเรื่องนะคะเสียเงิน น้าแกขับรถ รถไถนะคะรถไถแต๊กๆนะคะ ไปเอาเต็นท์ แล้ว ออกจากซอยใช่ไหมแกออกจากซอยแล้วรถกระบะมันมาทางตรงอ่ะไม่รู้ว่าขับเร็วหรือขับช้านะคะเขาบอกว่าก็เร็วพอสมควรอ่ะ แล้วเราออกจาก รถไถอ่ะเนาะเต็นท์มัน5-6 อันอ่ะ แล้วเหล็กอะไรเงี้ยมันก็หนักใช่ไหมออกจากซอยไป ไอ้ทางนั้นก็มาทางตรงเราก็ออกจากซอยอะไรเงี้ยก็เลยไปชนรถเขานะคะไปขูดรถเขานะคะ ก็เลยได้เสียเงินไป 7,000 มิวขี้เกียจเรื่องมากนะก็เลยเขาตอนแรกเขาจะไปร้านเลยคุยกันว่าเดี๋ยวจ่ายค่าซ่อมให้เพราะว่าเราเป็นคนเจ้างานอะเราให้เขาไปเราก็ต้องรับผิดชอบอะไรเงี้ยเนาะแต่คนอื่นไม่รู้นะคะแต่มิวขี้เกียจเรื่องมากแม่แกขี้เกียจ วุ่นวายเรื่องมากนะคะก็เลยให้มันจบๆไปนะคะก็เลยได้จ่ายไป 7,000 บาทนะคะเขาไปซ่อม ซ่อมรถแล้วเขาก็ทางช่างนะคะเขาโทรมา ว่าเนี่ยจ่ายไปเท่านี้เท่านี้นะเราก็เลยโอนเงินให้เขานะคะ ก็หมดเคราะห์หมดโศกแล้วกันเนาะ <laughs> จ่ายไปเสียเงินไป 7,000 นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะที่ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ รถก็ขูดเยอะเหมือนกันนะตั้งแต่ มันไม่ได้เป็นรถใหม่นะเขาก็ไม่ได้มีประกันไม่ได้มีอะไรนะ เราก็ผิดด้วยแหละเราออกจากซอยเราไม่ดูเนาะแต่ไอ้รถไถมันก็หนัก เนาะ แล้วรถเขามาทางตรงอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาคุยโทรศัพท์หรือว่าคุยโดยไม่ดูอะไรเงี้ย ต่างคนต่างมาก็ ขี้เกียจเรื่องมากไปสถานีตำรวจอะไรเงี้ยเราก็เลยจ่ายให้มันเสร็จไปนะ 7,000 ก็เยอะนะ เอามาทำอย่างอื่นได้เยอะอยู่ ทำนู่นนี่นั่นเราก็ จะตัดปัญหาใจจ่ายจบไปนะคะแม่แกขี้เกียจ มีปัญหาเรื่องมากอะไรเงี้ยเราก็จ่ายไปเถอะ ดีที่ไม่มีคนเสียชีวิตคนตายอะไรเงี้ยเราก็คิดแบบนี้ เราก็จ่ายไป ถ้ามีคนบาดเจ็บหรือว่าเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยนะ <laughs> เข้าโรงพยาบาล อันนั้นแย่เลย ก็ถือว่า หมดเคราะห์หมดโศกไปแล้วกัน จัดงาน เราจัดงานทำงานเนี้ยเราจ่ายเงินสดนะคะเพื่อนๆ ก็มีตอนแอลกอฮอล์แหละที่มันเกินนิดนึง ไม่พอนะเพราะว่าคนบ้านเราอ่ะดื่มเยอะมาก เราก็ไม่ได้ซีเรียสถ้าคนคิดอ่ะ ถ้าคนคิดเรื่องเงินนะ โอ้โห เนี่ยแต่เราไม่ได้คิดไงเราก็จัดแบบสนุกสนุก จัดไปนานๆขึ้นบ้านใหม่ทีแต่งทีนะคะก็เลยตอนแรกอ่ะไม่ได้คิดเรื่องแต่งนะคะ ก็จะขึ้นบ้านใหม่พอดีเนาะก็เลยคิดไปคิดมาแต่งไปด้วยเลยดีกว่าเพราะว่าไหนๆก็ทำบุญบ้านแล้วอะไรเงี้ยจัดไปทีเดียวเลยนะคะตอนแรกอะตอนที่ยังไม่ได้ทำบ้านก็บอกกับแม่ว่า ไม่ได้คิดเรื่องแต่งงานนะคะก็คุยกับสามีสามีก็โอเคสามีว่าจะแต่งไม่แต่งก็ได้แล้วแต่ เขาโอเคนะคะ คือจะแต่งก็ได้ไหนๆเราเกิดมาทั้งทีอ่ะผู้หญิงเราเนาะมีว่าทุกคนแหละมีความฝันว่าอยากแต่งงานอยากอะไรเงี้ยนะคะบางคนก็ไม่คิดอันนี้มันแล้วแต่คนนะคะแต่เราอ่ะเกิดมาทั้งทีเนาะเราก็อยากใส่ชุดเจ้าสาว อยากแต่งงานอยากอะไรเงี้ยนะคะ ก็บอกกับสามีสามีก็โอเคตกลงนะคะเขาไม่ได้อะไรเนาะ ก็เลยได้ทำพร้อมกันเลยอ่ะจัดทำบุญบ้านแล้วก็แต่งงานจัดทีเดียวเลยนะคะ จบเลยแม่แกก็อยากให้ทำถูกตามประเพณีบ้านเราอยากมา ให้แต่งเรียบร้อยอะไรเงี้ยนะคะ ทำถูกต้อง ตามประเพณี แต่บอกแกว่าไม่มีสินสอดอะไรหรอกบอกแกไปอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้แล้ว บอกไปอ่ะ ใส่ให้ผีเห็นแค่100,000 บาทนะคะสินสอด 100,000 บาทด่าไอ้ขโมยเคยมาแสนปะเนาะเฮ้ย หนึ่งสินสอดแค่100,000 แค่นั้นนะคะให้ผีเห็นนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะก็จะมาพูดคุยแค่นี้นะคะที่ ทำทะเบียนบ้านเนาะแล้วก็เรื่องรถชนนะคะได้จ่ายเงินไป 7,000 บาทนะคะแล้วก็เมามอยไม่ได้มีอะไรมากนะมิวก็จะออกไปร้านขายยาแล้วปวดท้องมากเลยตอนนี้เมื่อวานไปกินหมูกระทะ ท้องเสีย รู้สึกว่าท้องจะเสียนะคะเข้าห้องน้ำหลายรอบมากเลยเหมือนมันรู้สึกยังไงไม่รู้ว่าบอกไม่ถูกเนาะ ก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะเจอกันใหม่นะจ๊ะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะมิวก็จะ ไปฟินแลนด์แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงคลิปไหมนะคะ <laughs> เพราะว่าต้องทำงานมิวนะคะไปบินวันที่7ตอนเช้าเลยตี 5ไปถึงนู่นนะคะประมาณบ่าย 2บ่าย 3เนาะที่ฟินเนาะแล้วก็วันที่8ทำงานต่อเลยจ้า ตารางงานมาแล้วนะคะก็เข้ากะบ่ายวันที่8เข้าเที่ยงเลิก3 ทุ่มเลยนะคะก็เข้างานเขาส่งมาให้เนาะ ถามเพื่อนว่าเธอตารางงานฉันมายังเพราะว่าแอปที่ตารางงานของเรานะคะมันเข้าไม่ได้ก็เลยให้เพื่อนส่งมาให้ดูมันบอกว่าเนี่ยวันที่8มาทำงานได้เลยนะคะ <laughs> ไปถึงปุ๊บทำงานเลยนะคะก็หาเงินนะคะกลับมาไทยรอบหน้าอีกนะคะมิวคิดว่ารอบหน้าว่าจะมาสัก2 เดือนเดี๋ยวรอดูก่อนนะคะว่าจะมาได้ไหมนะคะไปแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ